แม่ท้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลูกในท้องจะติดด้วยไหม Family Man คุณพ่อมือใหม่ ในช่วงนี้โคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนัก ทำให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่รู้สึกกังวลใจ หากเกิดอาการป่วยจะรู้ได้อย่างไงว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเป็นโควิด สิบเก้า แล้วหากถ้าเป็นโควิด สิบเก้า จริงๆจะติดลูกในท้องได้หรือไม่ วันนี้ Family Man คุณพ่อมือใหม่มีคำตอบให้ครับ หากแม่ท้องได้รับเชื้อมาจะมีผลต่อลูกในครรภ์หรือไม่ จากการศึกษาจากหญิงสาวตั้งครรภ์อายุ ยี่สิบหกถึงสี่สิบ ปี ที่กำลังตั้งครรภ์จำนวน เก้า คน โดยทั้งหมดติดเชื้อในช่วงไตรมาสที่ สาม ของการตั้งครรภ์ โดยอาจารย์แพทย์แผนกเด็กได้ให้ข้อมูลว่า การรักษาสามารถทำได้ปกติ และให้ผลการรักษาเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ไม่มีอะไรต้องน่ากังวล เพราะทำการทดสอบน้ำคร่ำ สายสะดือ น้ำนมแม่ รวมถึงตัวทารกเอง ก็ไม่พบการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกเลย มีข้อสันนิษฐานไว้ว่า หากคุณแม่ได้รับเชื้อในช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ อาจมีผลต่อทารกในครรภ์ได้ แต่ยังไงต้องศึกษาอีกทีนึง เพราะการรวบรวมเก็บข้อมูลสถิติยังไม่มากพอ ยังไม่สามารถฟันธงได้ในตอนนี้ ปกติแม่ท้องที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ มีภาวะเครียด กังวลอยู่แล้ว ยังมีข่าวโควิดระบาดอีก ทำให้เครียดเข้าไปใหญ่ เอาเป็นว่าใจเย็นๆไว้ก่อน เพราะอย่างไรยังไม่มีรายงานว่าส่งผลกระทบต่อลูก แค่ปฏิบัติตัวตามคำสั่งแพทย์ที่แนะนำไว้ และหากมีอาการป่วยต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วน อย่าปล่อยไว้เนิ่นนาน เดี๋ยวไม่ทันการครับ วิธีสังเกตระหว่างไข้หวัดธรรมดากับโควิด สิบเก้า หนึ่ง ไข้หวัด ไข้หวัดเป็นโรคที่พบได้บ่อย มักพบเยอะในช่วงเด็กเล็ก เนื่องจากเด็กยังไม่มีภูมิต้านทานต่อเชื้อโรค ซึ่งเชื้อไข้หวัดสามารถติดต่อได้ง่าย ละอองเสมหะของผู้ป่วย ไอ จาม หรือจากการสัมผัส เมื่อมีเชื้อหวัดติดมือแล้ว ไปสัมผัสผู้อื่น เชื้อก็จะติดคนคนนั้นไปด้วย หากไปขยี้ตาหรือแคะจมูก เชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายทำให้กลายเป็นหวัด โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กที่มักชอบเล่นคลุกคลีกันอย่างใกล้ชิด ถึงทำให้มีโอกาสติดเชื้อหวัดได้ง่าย สำหรับอาการของไข้หวัดหลังจากติดเชื้อไวรัส จะเข้าสู่ร่างกายประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน ก็จะเริ่มแสดงอาการให้เห็นอย่างชัดเจน โดยอาการส่วนใหญ่จะไม่รุนแรงถึงต้องนอนโรงพยาบาล เพราะหากเป็นช่วงเด็กก็ยังสามารถวิ่งเล่นได้ และผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำงานได้ ซึ่งอาการที่พบคือ หนึ่ง มีไข้ สอง คัดจมูกน้ำมูกไหล ไอเจ็บคอ สาม รู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัว อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ส่วนอาการโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นตระกูลของไวรัสที่ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยเหมือนโรคไข้หวัดธรรมดา จนไปถึงมีความรุนแรงมาก เช่น โรคระบบทางเดินหายใจส่วนกลาง และโรคระบบทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง และที่สำคัญมากๆ สามารถแพร่เชื้อจากคนสู่คนได้ โดยไวรัสนี้พบครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย สาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยอาการของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า จะมีอาการไข้ ไอ จาม หายใจลำบาก มีการอ่อนเพลีย ถ่ายมีลักษณะเป็นลักษณะเหลว มีอาการรุนแรงทำให้เกิดการแทรกซ้อน เช่น ปอดบวม ปอดอักเสบ ไตวาย หรืออาจทำให้เสียชีวิตได้ ซึ่งหากมาดูความแตกต่างระหว่างไข้หวัดธรรมดากับโควิด สิบเก้า ซึ่งอาการพวกนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกันมาก คือเป็นไข้ ไอ จาม แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ พวกที่เป็นไข้หวัดจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่นปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เจ็บคอ ส่วนโควิด สิบเก้า จะรู้สึกหายใจลำบาก มีอาการอ่อนเพลีย ถ่ายเป็นลักษณะเหลว หากมีอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์ทันที ที่สำคัญ หากใครที่ไปประเทศที่มีความเสี่ยงสูง ควรกักตัวเองอยู่ในบ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพราะเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองและสุขภาพส่วนรวมด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ